นี่สวยมาก ยอดค่ะ
60 บาท
นี่จ้ะสวยมากๆค่ะ ทุกคนไม่ผิดไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะคะพี่นายค่ะวันนี้นะคะแมนชาแนลนะคะ
ชอบ
อยู่ที่ร้านพี่นายนะคะ ทุกคนที่บางบอน1นะคะ ตรงข้ามบะหมี่จับกังนะคะ ด้านนู้นเป็นบะหมี่จับกังนะคะ ทุกคน นี่ก็คือร้านของพี่นายนะคะ นี่ทุเรียนหมอนทองนะคะ โลละ140 บาทนะคะ ทุกคน นี่140 บาทค่ะ กำลังปอกอยู่นะคะ ทุกคนมาดูลูกนี้กันเลยค่ะ
อ๋อนี่จะถ่ายคลิปใช่ไหม
จ้า
นี่ถ่ายด้วยไลน์แมนมารอเอาเนี่ย
<laughs> สุดยอดมากเลยค่ะคะ
ไลน์แมนมารอรับของถ่ายไลน์แมนด้วย
อ๋อ ค่ะ
มัน68ได้ไงเงี้ยมันมีเศษ สวยเลย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ สวยมาก อันนี้เปลือกบางเนาะพี่เนาะ
มา
เปลือกบางนะคะ
วันนี้คัดไปเลย
คัดมาเลยนะคะ อย่างดีเลย หลังแกะนะคะ140 บาทนะจ๊ะวันนี้ ทุเรียนเยอะมาก
ราคาตามวัน
<laughs>
ก็เมื่อเช้ามาหนึ่งคนที่ตามอยู่
โอ้ย
นี่ค่ะ
สวยๆแห้งๆ
เนื้อแห้งนะคะทุกคน
นี่มา
ทุเรียนเยอะนะคะ วันนี้สวยมากเลย แต่ช่างเหมือนเดิมค่ะ มาตรฐานนะคะทุกคน
ประกัน
นี่เลยค่ะ
สวยวันนี้มีแต่สวยๆ
วันนี้สวยๆเลยค่ะ ลูกใหญ่นะคะทุกคน
วันนี้มี
ต้องมาถ่าย
3 โลอัพ
เย็นๆนะพี่
4 โลครึ่ง20 กรัม
โอ้ 4 โลครึ่งนะคะ ลูกนี้ใหญ่มาก
633 บาท
600นะคะ33 บาทนะคะทุกคน มีพี่ไลแมนมาให้กำลังใจนะคะ <laughs> ถ้าใครอยากมาก็เชิญมาที่ร้านพี่นายเลยนะคะ ทุกคนจะได้ถูกใจนะคะ
ไม่บริการส่ง
<laughs> มาที่นี่เลยจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ ทุกคน
เห็นได้เห็นกันจะๆไปเลย
ชอบไม่ชอบก็ตรงนี้เลยค่ะ ชอบลูกไหนก็เอาไปนะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ สุดยอดเลย <laughs> เยี่ยม <laughs> เนื้อดีมาก ภูใหญ่ๆเลยค่ะ
ดูตัวนี้
ดูปูเอกเลย
เราดูพระเอกของเรานะคะ โอ้โหเราดูนะคะ โอ้โหนี่ภูใหญ่มากเลย นี่สวยมาก ยอดค่ะ ตัวนี้อิ่มเลยนะกินคนเดียวเนี่ย
จัด
<laughs> ใหญ่มาก
ก็ไม่เอาขนม
<laughs> โอ้โหสวย
สวยจริงครับ
สวยจริงๆเลย โอ้โหเนื้อนะคะทุกคนเนื้อเยอะมากเปลือกบางเนื้อเยอะนะคะ ลูกใหญ่ๆ
ได้เลยพี่60 บาท
นี่จ้ะสวยมากๆค่ะทุกคนไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
633 บาท
ราคาทุเรียนไม่เท่ากันนะคะแต่ละวันนะคะ
เท่ากัน
วันนี้140นะคะทุกคน นี่
ได้ครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยว
อ๋อ
ลูกค้าเยอะนะคะเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะคะทุกคนของเยอะค่ะวันนี้ไม่ต้องกลัว <laughs> มีลิ้นจี่ด้วยโลเท่าไหร่พี่ลิ้นจี่นี้ อ๋อลิ้นจี่60 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน สวยๆเลยค่ะ มีลิ้นจี่กับทุเรียนนะคะวันนี้ ลูกค้าเยอะนะคะ เชิญเลยค่ะ
คุ้มพี่คุ้ม
<laughs>
ถุงเบ้อเร่อเลยคุ้ม
คุ้ม เนื้อเยอะเนาะ เชิญเลยค่ะ
503 บาท 503 บาทครับกิโลครับ 3 โลครึ่ง 90 กรัม เกือบ3 โล 6อ่ะ
วันนี้3 โลขึ้นเนาะไอ้ลูกมีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ
ใช่เอาเน้นมาเลย
เน้นมาเลยสวยๆเลยค่ะ เน้นสวยๆภูใหญ่ๆจ้า นี่อันนี้ก็เนื้อดีค่ะทุกคนทุเรียนแก่ทุกลูกนะคะรับประกันนะคะ
ประกันครับไม่ดีไม่ต้องเอาไป
ไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะคะพี่นายเหมือนเดิมค่ะ รับประกันเหมือนเดิมค่ะรับประกันเนื้อนะคะ
เลย
โอ้โห เนื้อหนาสวยดี
กลาง4 โลครึ่ง
เนื้อหนาๆนะคะทุกคน
เขาขายเป็นพวงเหรอ
ต้องยกพวงอย่างเดียว
สวยๆเลยค่ะทุกคน เยี่ยมเลยค่ะ
65 บาทโล1 ขีดนะ
โลหนึ่ง
65มัน66กันเนี่ย
เรียนมาเนี่ยตั้งแต่
ทุเรียน
โอ้ยสุดยอดเลยเนื้อ
8 บาท สวยทุกยอด
เนื้อดีทุกลูกค่ะ โอ้โหภูนี้ สวยๆเลยจ้ะทุกคน
เอาเนื้อไหนครับ
<laughs> สวยเนาะ เนื้อดีมากเลยอ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะมาเรื่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่าทุเรียนวันนี้ไซส์สวยมากเลยค่ะดู พี่นายก็เลือกให้ลูกค้าจนพอใจนะคะ เนื้อหนาๆนะคะทุกคนไม่ผิดหวังนะคะวันนี้นะคะ ลูกประมาณ3 โลขึ้นนะคะทุกคน2 โลหน่อยๆนะคะถ้าเป็นลูกเล็กเนาะ2 โลกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย
3 โลอัพครับ
เลี้ยวมาจนจะขึ้นขันแล้วดิ
อืม <laughs>
นี้
แต่ว่าถ้ามีอยู่นะแต่ว่า แข็งนิด
ทุเรียนเนื้อเยอะ
เท่าไหร่
496 บาท3 โลครึ่ง40 กรัม ครับได้เนื้อเยอะพี่คุ้ม
ใส่ช่องฟรีซกิน <laughs> ใช่ค่ะเนื้อสวยมากเลยทุเรียนแก่ด้วยแหละจ้ะ เนื้อดีทุกลูกจริงๆนะคะทุกคน ปูเยอะ
วันนี้เอาเบอร์สวยมากนะ
ค่ะ
นี่เนื้อแข็งนะ
จ้ะอันนี้เนื้อแข็งนะคะใครที่ชอบทานนะคะทุกคนกรอบๆใช่ไหมคะพี่ เขาชอบทานกรอบๆนะคะทุกคนก็สั่งได้นะคะ
อันนี้ก็สวยนะถ้าใครกินสุกนะอันนี้ได้เลยแล้วสวยด้วย
อืม กำลังกินเลยเนาะอันนี้
เปลือกบาง
จ้ะ
ผมกี่เลือกเลยครับพี่โลละ60 บาทครับผม
แข็งๆหน่อยนะคะแต่เนื้อก็สวยทุกลูกเลยค่ะ
เนื้อแข็งทั้งเหลือง
อืมเหลืองสวย
150 บาทพี่2 โลครึ่ง
ยอดค่ะ เนื้อดีจริงๆค่ะทุกคน
แต่บางเม็ดมันก็พอสุกๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
เม็ดมันเละ
กำลังกำลังอร่อยใช่กำลังอร่อยเลยนะ ห้าภูใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนคุ้มมาก
ครับผม
นี่ก็ยังโอเคนะคะสวยทุกภูจริงๆค่ะ คิวต่อไปนะคะ ค้ามายืนรอกันเยอะเลยค่ะ ด้านนู้นก็ เป็น ลิ้นจี่นะคะเลือกลิ้นจี่กันนะคะโลละ60 บาทนะคะลิ้นจี่นะ
ดีเนาะ384 บาท2 โล 7 40 กรัม ลูกเล็กสุดแล้ว
อันนี้ลูกเล็กสุดแล้ว2 โล 7นะคะ วันนี้มีแต่ไซส์ big ๆนะคะทุกคน
อันนี้ไซส์ใหญ่
เนื้อสวยรับประกันได้เลยค่ะ
196ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะทุกคน กินอิ่มแบบจุกๆเลยนะคะลูกหนึ่งนะ ใหญ่มาก สวยจริงๆค่ะ กำลังกินเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้โหภูนี้สุดยอดค่ะทุกคน ค่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องแม่แอน Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ